ที่โรงเรียนบ้านด่านโขงเจียม ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น จำกัด จัดโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว จัดขบวนคาราวานร่วมกับกองทัพบก ลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาว ให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาว และขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมจับมือร้านค้าผู้แทนจำหน่ายคูโบต้า มอบอุปกรณ์กีฬาและสิ่งของจำเป็นให้กับชุมชนในพื้นที่โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาว พร้อมด้วยพันเอกปรัชญาล่าวิเศษ หัวหน้ากองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ สิบสอง และนางวราพร โอสถาพันธ์ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น จำกัด ร่วมมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาวในครั้งนี้นางวราพร โอสถาพันธ์ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น จำกัด กล่าวถึงภาพรวมของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า โครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว เป็นกิจกรรมที่สยามคูโบต้าได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ห่างไกล และแสดงความห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน เด็กๆ เยาวชน รวมถึงพี่น้องเกษตรกรทุกคน โดยตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปี เราได้ตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจควบคู่กับความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งนี้สยามคูโบต้าได้รับความร่วมมือจากกองทัพบกเป็นปีที่ สิบ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดดูแลประชาชนในพื้นที่ห่างไกล จึงมีความเข้าใจและเข้าถึงพื้นที่ต่างๆ ในการกำหนดพื้นที่เป้าหมายร่วมกันสำหรับในปีนี้สยามคูโบต้าได้นำคาราวานแห่งไออุ่น มอบเสื้อกันหนาวไปยัง สี่ จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่น ตัว มูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาท โดยได้ลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาวจุดแรก ณ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน โขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี และยังคงมุ่งหน้าดำเนินการทยอยลงพื้นที่ช่วยเหลือจังหวัดอื่นๆ ที่ประสบภัยหนาวต่อไป พร้อมกันนี้ยังได้รับความร่วมมือจากร้านค้าผู้แทนจำหน่ายคูโบต้า มอบอุปกรณ์กีฬาและสิ่งของจำเป็นเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนในพื้นที่อีกด้วย ทั้งนี้สยามคูโบต้าภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันความอบอุ่น และสร้างกำลังใจในทุกพื้นที่ที่เราได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า ในนามพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีขอขอบคุณสยามคูโบต้า และกองทัพบกที่ให้ความสำคัญ และห่วงใยผู้ที่รับผลกระทบจากภัยหนาว อีกทั้งได้ให้การสนับสนุนลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาวให้พี่น้องชาวอุบลราชธานี ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่อีกไม่น้อย ที่ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม ตลอดจนดำเนินกิจกรรม สาธารณประโยชน์ให้แก่ชุมชน สำหรับเสื้อกันหนาวที่ท่านได้นำมามอบให้ในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสร้างความอบอุ่น บรรเทาความหนาว ตลอดจนสร้างกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราที่ได้รับผลกระทบ
ก็ตอนนี้อากาศก็เริ่มเป็นลมหนาวเข้ามานะครับ วันนี้เราได้รับ เกียรติอย่างยิ่งนะครับจากบริษัทสยามคูโบต้าที่จัดโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว มามอบ เสื้อกันหนาวให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้จำนวนสองอำเภอก็คืออำเภอโขงเจียมกับอำเภอสิรินธรนะครับให้กับพี่น้องในภาคเช้านี้ได้มีการมอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอโขงเจียมที่ตำบลบ้านด่านอำเภอโขงเจียมก็ต้องขอขอบคุณทาง สยามคูโบต้านะครับและคณะที่ท่านได้เล็งเห็นพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนบริเวณสปป.ลาวซึ่งเวลาหน้าหนาวอากาศจะหนาวเย็นมาก ปีนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากท่านเราก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้และหวังว่าในปีต่อๆไปท่านจะมาดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีของเราอีกครั้งหนึ่งครับครับในช่วงฤดูหนาวฤดูหนาวแห่งนี้นะครับทางจังหวัดก็ได้มีการประสานกับมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับทั้งภาครัฐและเอกชนที่อยากจะสนับสนุนพี่น้องนะครับได้มาร่วมบริจาค เสื้อกันหนาวให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะแถวชายแดนนะครับจังหวัดที่มีชายแดนติดกับชายแดนจะมีอากาศหนาวมากเพราะฉะนั้นก็อยากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนได้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองในส่วนของภาครัฐโดยผมผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับสนับสนุนเสื้อกันหนาวมามอบให้กับพี่น้องประชาชนตามลำดับต่อไปครับก็ฝากห่วงใยพี่น้องทุกๆคนครับ
เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะในทุกๆปีนะคะสยามคูโบต้าเรานะคะก็ได้มีโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาวนะคะซึ่งเราได้จัดมาเป็นปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะก็ ถือว่าเป็นการส่งมอบนะคะเสื้อกันหนาวนะคะให้กับพื้นที่ที่ประสบกับภาวะ ภัยหนาวนะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้เรื่องของโลกร้อนนะคะทำให้เกิดสภาวะภูมิอากาศที่ผันแปรไปมากมายนะคะแล้วก็มีหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยที่ประสบกับภาวะภัยหนาวเช่นกันนะคะในปีนี้นะคะเราก็ได้ร่วมกับทางกองทัพบกนะคะซึ่งถือว่าเป็นการร่วมกัน ทำงานนี้เป็นปีที่สิบแล้วนะคะ โดยที่กองทัพบกนะคะก็ได้ช่วยในการที่จะดูพื้นที่นะคะที่จะไปส่งมอบเสื้อกันหนาวนะคะในปีนี้เนี่ยเราก็ได้ในสองพื้นที่ด้วยกันนะคะ ในเขตภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะคะส่วนทางภาคเหนือนะคะก็จะเป็นที่จังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็ได้ส่งมอบเสื้อกันหนาวทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาภัยหนาวนะคะและในปีนี้เองนะคะในทางส่วนของพื้นที่นะคะก็ได้ทางร้านค้าผู้แทนจำหน่ายนะคะได้มีการส่งมอบเครื่องกีฬานะคะให้กับ ประชาชนในพื้นที่เช่นกันนะคะ รวมถึงก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางหน่วยงานราชการนะคะ รวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ที่ได้ให้ความอำนวยความสะดวกนะคะ ในการที่จะช่วยให้เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้ให้สำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความปรารถนาปรารถนาดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ